สวัสดีครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับวันนี้มารีวิวล้อแม็กนะครับลูกค้าเข้ามาจัดล้อแม็กพร้อมยางใหม่นะครับชุดนี้นะครับเป็นล้อแม็กใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับเป็นล้อแม็กลาย SC 55นะครับผมนี่ขอบ 15 นิ้วนะครับกว้าง 7 นะครับแล้วก็ออฟอยู่ที่ 32 นะครับตัวนี้เป็นงานไทยแท้ 100% นะครับ SSW นะครับผมประกบกับยางแลนเซลนะครับยางไทยนะครับ 195 55 R15 ปี 25 นะครับก็ใส่กับรถ Honda Jazz ครับสวยๆเลยนะครับปิ่มๆซุ้มพอดีนะครับชุดนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับล้องานไทยยางไทยนะครับจบที่ 13,000 กว่าๆนะครับผมชุดนี้นะครับลูกค้าไม่เทิร์นนะครับได้ล้อพร้อมยางของไทยนะครับราคาหมื่นต้นๆนะครับถือว่าประหยัดนะครับถ้าเกิดว่าเข้าร้านใหญ่ชุดนี้ต้องมี 17,000 18,000 แน่นอนนะครับผมก็ประหยัดไปหลายพันบาทนะครับใช้เป็นล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับผมก็ ใส่แล้วสวยๆตามนี้เลยครับสำหรับ Honda Jazz นะ ใครที่กำลังมองหาล้อแม็กขอบ 15 ขอบ 17 นะครับรถเก๋งนะครับติดต่อมาหาร้านเราได้นะครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับมีล้อให้เลือกหลายลายหลายราคานะครับหลายรูปแบบนะครับมีทั้งมือ 2 มือ 1 แล้วก็ล้อใหม่ตัวโชว์นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินครับ
ฟังรายละเอียดล้อยางไปแล้วนะครับ ต่อไปมาดูทรงรถนะครับ เวลาใส่เข้าไปแล้วนะครับ รถเดิมๆ Honda Jazz นะครับ ใส่ล้อ SC 55 ไปแล้วตัวนี้นะครับ ทรงประมาณนี้เลยนะครับ ปิ่มซุ้มพอดีกำลังสวยๆนะครับ ยาง 195 55 นะครับ ใส่วิ่งสวยมากนะครับ เป็นรถสีดำนะครับ แล้วก็เป็นล้อแม็กสีเท่ากันนะครับ มีออฟหล่อๆนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ ไม่ล้นเกินไปนะครับกำลังพอดีนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ตอนวิ่งนะครับ มิติการสวยมากนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ